ได้และผิดพลาด
ว่า
ขออภัยนี่แหละเฮ็ดอะไร ลงไปฮอดใช้เขาก็ยังเว้าอยู่ขอกะยาเออ
ลงไปฮอดไส
มัน ลงไปฮอดนายพู้นแหละนายก็เว้าให้ฟังนายก็บอกว่าอัน
แล้วแล้วเพิ่นเพิ่นว่าแนวใดยาย
เจ้าชั่วเองหัว
อ่าน
เอ้าขน้อยบ่เห็นหุงขน้อยก็ว่าสิไปยอมเพิ่นอยู่
อ่าอ่า
ยอมที่เพิ่นนี่แหละยอมเพิ่นผู้นี้แหละ ยอมเพิ่นผู้นี้แหละเออ
บ่แม่นยอมทางนี้เด้
เหตุใดมันผิดพลาดแล้วขออภัยนี่แหละทนายทนายก็บ่ให้มันเป็น
โอเคเดี๋ยว หั้นนะ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ
เพราะว่า
พลาด
กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทั้งนอกและก็ในต่างประเทศนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนนะครับที่
ลงไปฮอดใจเขาก็ยังเว้าอยู่ขอกะยา
ลงไปฮอดไส
เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ
ลงไปฮอดนายพู้นแหละ
แล้วแล้วเพิ่น
พี่น้องครับบางทีกับผมก็ได้นั่งเบิ่งคลิป
นายก็เว้าฟัง นายก็บอกว่าอัน
นะครับของเบาลี่
เจ้าชั่วเองหัว
นะครับ นะครับที่เพิ่นไปสัมภาษณ์
เอ้าขน้อยบ่เห็นหุ่งขน้อยก็ว่าสิไปยอมเพิ่นอยู่
ยายนางนะครับ พี่น้องครับ ที่ว่าตอนนี้ก็กำลังมีกระแสนะครับ
ยอมที่เพิ่นนี่แหละยอมเพิ่นผู้นี้แหละ
ที่ว่าเบาเตียงเพิ่นเอ้ย
ยอมเพิ่นผู้นี้แหละเออ
เบาลี่เพิ่นนะครับเพิ่นไปถ่าย
เหตุใดมันผิดพลาดขออภัยนี่แหละทนายทนายก็บ่ให้มัน
เอ่อ เคลียร์ใจนะครับกับ
เดี๋ยวเราเว้าเนาะบ่มี
ยายนางนะครับที่ว่า
โอเคเราถาม
เป็นกระแสที่ว่าทีมงาน
เพราะว่าบ่ลีก็ยังบ่ได้คุยกับทางทางน้องแดงเพิ่นอยู่ทางเอื้อยหล้าทางบ่าวพามี
เพิ่นได้ไปหม้างเรือน ได้ไปหม้างเรือนของ
มาก็มาคุยทางยาย
ยายนางนะครับพี่น้องครับจนทำให้
เนาะ อ่า
ยายนางเพิ่น
ว่าสิบอกถาม
บ่พอใจพี่น้องครับ
จักสิจั่งใดจั่งใดเล่าให้ฟังแหน่ก็ได้
นะครับที่ว่า เอ่อทีมงานของ
จักหน่อย ว่าว่าก่อนสิยายว่าสิมีปากเสียงกันน่ะมันไป
เบาลี่นะครับเพิ่นบอกว่าให้
จะเว้าก่อน
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ
ไปเฮ็ด เอ่อ เอา
มัน
ว่าซั่นนะครับแต่ว่ายายนางก็
ก็เรามีปากเสียงต่อในคลิปมันแหละเราเห็นมันมีปากเสียง
บ่เฮ็ดตามนะครับ
เว้าได้
นะครับ
จะเว้าก่อนแล้ว
ซะแหละ
จนแบบว่า
ข่อยน่ะบ่จื้อแหละลืม
เออมันเกิดหยังขึ้น
จนทำให้
โอเคอ้าวเดี๋ยวเงียบก่อนเด้อให้น้องเพิ่นเว้าก่อนบัดเด้ออ่ะ
เอฟซีหลายๆคนนะครับก็ได้โจมตีนะครับ
เราเออ
เว้าโลดแล้ว
นะครับแล้วก็จนทำให้
จักเล็กจักน้อยก็ได้อ่ะพอพอดีพองามบ่ยาวปานใดก็ได้
พี่น้องหลายคนนะครับ
นางอ่า
หรือว่า เอฟซีทุกคนนะครับเสียความรู้สึกนะครับ
บ่าวพามีมื้อนั้นพี่น้องเนาะจั่งใดก็ บ่าวพามีก็สิเว้าดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าถ่ายคลิปลงแล้วนะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ เบาลี่เพิ่นก็ ได้ไปถ่าย
โดยโดย
ยายนางนะครับ
โดย
นะครับแล้วก็เรียกทีมงานมานะครับ
อ่าก็ นัดกันกับเอื้อยหล้าพี่น้องเอ้ยทีมงาน
เรียกทีมงานที่ว่าไป
เฮาหั้นแหละเนาะนัดกันมาม้างตูบ
หม้างเรือนเพิ่นนั่นนะพี่น้องครับ นะครับที่ว่าม้างเรือนสิสร้างเรือนให้ใหม่สิเฮ็ดเรือนให้ใหม่นะพี่น้องครับ
บ่มีมามื้อนั้นน่ะประมาณเก้าโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนั้น
นะครับ ว่ายายนางนี่บ่พอใจนะครับ
มาก็เห็น บ่พามีเปิดคลิปอยู่หั้นพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปแล้วก็
ที่ม้างเรือน นะครับ นะครับเบาเบาลีก็เลยเอิ้นมาเคลียร์ใจนะครับ
เข้ามาพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็เห็นเพิ่นม้างเรือนเราก็มาบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าแม่มื้อนี้
นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับพี่น้องครับก็ผมมีคลิปนะครับเบาลี
ม้างเรือนเด้อนี่เนาะ
โดย
เอื้อยหล้าก็เข้ามานำกันพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเพิ่นไปเคลียร์ใจกับยายนางนะครับที่ว่า
หลังจากหลังจากบอกแม่ที่แรกแม่เพิ่นน่ะม้างก่อน
ยายนางเพิ่นบ่พอใจ นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันครับพี่น้องครับ
หั้นนะก็
บ่แม่นว่าบ่ขอโทษ
เพราะว่า
ได้และผิดพลาด ขออภัยนี่แหละ เฮ็ดอะไร ลงไปฮอดใช้เขาก็ยังเว้าอยู่ขอกะยาเออ
ลงไปฮอดไส
มัน ลงไปฮอดนายพู้นแหละ
แล้วแล้วเพิ่นเพิ่นว่าแนวใดยาย
นายก็เว้าให้ฟังนายก็บอกว่าอันเจ้าชั่วเองหัว
ว่าน
เอ้าขน้อยบ่เห็นหุงขน้อยก็ว่าสิไปยอมเพิ่นอยู่
อ่าอ่า
ยอมที่เพิ่นนี่แหละยอมเพิ่นผู้นี้แหละยอมเพิ่นผู้นี้แหละเออเหตุใดมันผิดพลาดแล้วขออภัยนี่แหละ
บ่แม่นยอมทางนี้เด้
โอเคเดี๋ยว
ทนายทนายก็บ่ให้มันเป็น
เดี๋ยวเขาเว้าก่อนบัดหนึง
ทางเว้าลีว่า
เท่านั้นแหละ
เนาะโอเคเขาถาม
แล้วแต่
เพราะว่าบอลี่ก็ยังบ่ได้คุยกับทางทางน้องเพิ่นหรือทางเอล่าทางบ่าวพามีนี่ก็มื้อนั้นก็มาคุยแต่กับยายเนาะอ่าว่าสิบ่ถามก็จักสิจังใดจังใดอยู่เล่าให้อ้ายฟังนี่ก็ได้สักเล็กสักน้อยว่าว่าก่อนสิก่อนยายเราสิมีปากเสียงกันน่ะมันไป
จะเว้าก่อน
ไปเฮ็ด
บ่แม่นปากเสียง
เออ
เอ่อ
ข่อยน่ะมัน
อา กากับเรามีปากเสียงต่อในคลิปมันแหละเฮาเห็นมันเป่งปังเป่งปังอะนะ
เออ
เนาะ
ก็นั่นซะแหละ
จะเว้าก่อนแหละข่อยน่ะบ่จื้อแหละลืมไปเลยข่อยฮะ
เออมันเกิดหยังขึ้นโอเคอ้าวเดี๋ยวเงียบก่อนเด้อให้ให้น้องเพิ่นเว้าก่อนบัดนึง
ข่อยก็ลืม
เพิ่นเว้าเว้าเลย
อ่ะ
เออ
เรา
เว้าโลดแล้ว
เราบ่เอายังนั่งยิ้ม
เออจะ สักเล็กสักน้อยก็ได้อ่ะพอพอดีพองามบ่ยาวปานใดก็ได้
อ่า เนาะพี่น้องเนาะก่อนก่อนที่ว่ายายนางอ่าเว้าคลิปบ่าวพามีมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็บ่าวพามีก็สิเว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้เอาคลิปลงแล้วมื้อนั้นพี่น้องอันนี้ก็ขอเว้าอีกเนาะ
อ่ะ โดยโดย โดย
เพราะว่ามื้อนั้นน่ะก็นัดกันกับเอื้อหล่าพี่น้องเอ้ยกับทีมงานโซทิมเฮาหั้นแหละเนาะนัดกันมามั่งตูบพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีมามื้อนั้นน่ะประมาณเก้าโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนั้นมาก็เห็นแม่นางบ่าวพามีเปิดคลิปอยู่หันพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปแล้วก็เข้ามาพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็เห็นเพิ่นม้างเฮือนเฮาก็มาบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าแม่มื้อนี้หาลูกมาม้างเฮือนเด้อมื้อนี้เนาะ
โดย
เอื้อหล่าก็เข้ามานํกันพี่น้องเอ้ยหลังจากหันหลังจากบอกแม่เพิ่นที่แรกก็แม่เพิ่นน่ะม้างก่อนเลยได้พี่น้องเอ้ยม้างก่อนแล้ว
บ่แม่น
ฮะ
บอกว่าสิม้าง แต่ว่าตอนนั้นเรากำลังเฮ็ดเมียนนั่นแม่นนี่แล้วเห็นเราเมื่อยเนาะแล้วเราก็เลยว่าสิม้างแต่เราบ่ให้เราม้างเราก็เลยม้างเอง คือแบบว่าเราแบบทั้งเมื่อยทั้งหอบทั้งแบบคือบ่อยากให้เราม้างหั้นนะเราก็เลยแบบเราเฮ็ดแบบสีหน้าแบบบ่พอใจแล้วก็หลายอันหลายแนวเลยเราก็เลยบ่กล้าเฮ็ดต่อหั้นนะก็มันมันมีอะไรคือแบบว่าบอกให้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่กันแล้วก็อันนี้ก็ย้อนว่าอยากให้เรื่องตูบนี่แหละ
เออข่อยสิเว้าคืนเด้ออันนี้ข่อยบ่ก็บ่แม่นต่อสู้ข่อยบ่อยาก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนพักก่อนพักเบรกก่อน
บ่
ให้ให้
ให้น้องเพิ่นว่าจบก่อนให้น้องเพิ่นว่าจบก่อนโอเคหยุดก่อนบัดนึง
เออ
อัน
เดี๋ยวเขาจะให้เจ้าบอกว่าว่ากบบ่จบก่อน
วันนี้บ่าวพามีก็เปิดคลิปเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะในนามเฮาที่เข้ามาซอยเนาะเพราะว่าบ่าวพามีก็อยากอัปเดตให้เอฟ
อ่าอ่าอ่า
ซี ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อ่า
ก็ย่างมาพอดีย่างก็ปกตินะบ่าวพามีนั่นถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปบ่าวพามีเนาะบ่าวพามีน่ะบ่เคยสิบอกให้แม่นางเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ว่าแม่เอ้ยเจ้านั่งพักผ่อนเด้อพวกลูกสิเฮ็ดเพราะว่าเฮาน่ะหลายคน
เจ้า
แม่น
เพราะว่าที่ซุมเฮาเฮ็ดน่ะพี่น้องมีผู้ใหญ่เพิ่นให้ค่าน้ำมูกน้ำมันดำผู้ละ สองสาม แสนมาเลยกะพากันเฮ็ดว่าเลยกับผู้ใหญ่ให้ซอยปะนาง
อีต้นลาว
แล้วก็พากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่าวพอมีก็ม้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากบอกแล้วแหละก็ถามหาลูกชายแล้วบ่เห็นลูกชายแล้ว ก็ม้างกันในเฮาม้างเฮือนเนาะมันก็อยากปึ้งปังปึ้งปังเลยแนวคนตีเนาะเข้ามาก็ม้างนั่นแหละพี่น้องไอ้ตูบมันนั่นแหละฮะ
ตูบเก่าแล้ว
แม่นก็คอนตีเนาะจักสิว่าจังไดแหละ
ทั้งตีทั้งค้อนแล้วเปียงป้างเปียงป้างเสียงดังอ่า
แม่น บัดนี้นั่นที่ว่ามันตกใส่คุมห้องน้ำหั่นน่ะบ่กล้าขึ้น
ขึ้นบ่ได้
เพราะว่าเสามันหัก
เพราะว่าขนาดแค่นั้นก็
มันยังมันยังตกมันยังตก
แม่นแล้วบ่แม่
แบบว่าเฮาซุมเฮาอยู่อยู่เสาให้ลงมือมันหลังเลยหั่นเด้
เอาอยู่ลงเนาะ ห่าน
มัน
หลังจาก
เจ้า
เลยเลยค้ำไปเลยนะ
ที่เฮาม้างแล้วก็ เออ
ยู่ให้มันลงคุมห้องน้ำใช่บ่
แม่น
อ่าบ่บ่ได้ฮอด
คันให้เฮาขึ้น
มันบ่ฮอดเนาะ
คันให้เฮาขึ้นไปม้างเนาะมันบ่ได้
มันอยู่ทางข้างซ้ำ กูคือห้องน้ำแบบสิแล้วมันลง
คือมันกวมห้องน้ำเลย
กลุ่มว่าพี่
กวมห้องน้ำเลยนะว่า
อ่าอ่าอ่าอะไรนะว่าว่า
อะไรเข้าไปใน
แล้วก็
ต่อไปนี่
มันก็ล่มอ่าลงใส่คุ้มห้องน้ำ เนาะที่ว่าหลังคาหาพี่น้องกับตูบหันเพราะว่า
มันล่มล่มลงฮัทล่มลงคุม
เออมีแต่เสากับ
บ่กล้า
ห้องน้ำฮัท
หลังคา
หลังจากว่าแล้วหันพี่น้องเอ้ยซุมเฮาก็เมียนมัดไม้อิหยังต่างๆปะนางแล้วก็ซี่บอกละตีกับน้องสาไว้เจนั่นแม่นบ่แม่เจนั่นเจนี่
อ่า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 
เจนั่นเจนี่ ก็เลยถาม มื้อนั้นน่ะพี่น้องมีกับโก้พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นน่ะ อันที่แรกเขาน้องทงว่าสิจับกับโก้ไปทิ้ม
ไปปล่อย
เออไปปล่อยบัดนี้หลังจากยายนางผัดไปจับเอา
ให้เฮา
ตุ๊กแกบ่
อ่าตุ๊กแกมาก็มานั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าอ่า
มานั่งอยู่กะ
กัดมือซ้ำ
กัดมือเพิ่น
กันมือเจ้านี้
อืม
เฮา
แมน
ทำที่เฮาสิเว้าพัง เขาผ่านไปซะก่อนอันนี้ฮะแล้วเฮาล่ะบ่อยากให้เพิ่นมาก เฮาอยากให้กระโปะนั้นออกจากเฮาซะก่อนแล้วกับหนึ่งมาแหละ จังหน่อยมันไปจอดแล้วมันรำคาญไผรำคาญข่อย งูใหญ่เด้งูสิง เฮาเลยบอกว่าเขาสิมางเองก่อน เจ้าจังมางตำลังบัดนี้มันไปทั้งป่าแหละข่อยก็เลยยา
อันนั้นก็
อันนั้นแล้วข่อยได้ญาติแนวมันเครื่องตอดข่อยเว้านั่นเออ
แม่นโดย ยาย อันอันนั้นก็แล้วผ่านมาแล้ว
เออ เออผ่านมาแล้วก็ยา
แต่ที่ว่าพอพอหลังจากมั่งเรียบร้อยแล้วก็มีแต่ให้ยายขอบบุญขอบคุณแต่ว่ายายก็เมื่อยเนาะยังก็เฮาก็เข้าใจอยู่แต่ว่า
เออ แม่น
อย่างน้อยเฮาก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
เรื่องพิษเฮาพิษอยู่ เฮาก็บ่ปฏิเสธดอกพิษแท้
แลแลแลมื้อนั้นเนาะหลังจากว่าม้างแล้วเนาะอ้ายเนาะหลังจากว่าม้างแล้วพี่น้องเอ้ยม้างแล้วบ่ได้ตูบมื้อนั้นมันก็ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
พังก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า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 
ฮ้อนแดดแล้วมานั่งกินน้ำเป๊ปซี่มื้อนั้นน่ะมีแม่อยู่รัฐเทนเนสซีเป๊ปซี่ก็หลายขวดเนาะล่ะเนาะ
โดยโดย
ประมาณสามสี่ ขวด
โดย
ก็เย็นเพิ่นเราก็เย็นกินเองล่าแม่นบ่แม่ในนี่เนาะ เจ้าก็เย็นจนสิว่า อันโอบักใหญ่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกินก็เราก็เว้าไปแบบของเราก็คือเบิ่งในคลิปพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
บ่ได้กินซ้ำนะ
บ่แม่นเฮาเนี่ย
แล้วบัดนี้นั่น
เหียซ้ำ
เขาเอาให้
เราก็
เขาบ่ได้เอาเอง
อิหยังต่างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ถามแบบบ่พอใจบ่ที่ว่าพวกลูกมาม้างเฮือนซอยหั่น
อืม
อ่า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 
แบบ บ่พอใจบ่อิหยังต่างๆกะ เพิ่นก็เว้าคือในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเหตุผลหยังเนาะว่าเฮาก็ถามอยู่ได้ก่อนที่จะม้างแม่นบ่แม่ ว่าแม่น่ะพอใจอยู่บ่ที่ว่าพวกลูกสิม้าง สาเหตุม้างนี่บ่แม่นบ่พอมีสิม้างซุมสี่ซุมห้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีแม่บิ่งกับพ่อเพชรเพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอยู่บ่อนหันน่ะสิเฮ็ดห้องน้ำ เป็นเป็นอ่ะบ่อนบ่อนสิเฮาเข้าห้องน้ำอะไรพี่น้องเป็นกระโตห้องน้ำเลยในหันออกแหละเพราะว่าบ่อยากให้เรานอนอยู่อันตูบหันเพราะว่าฝนตกแน่ยันฝนตก ก็ให้เรามานอนอยู่เทิง บัดนี้นั่นกับเฮาม้างเฮือนครัวหันเลยเฮาก็อยากถามแม่นางว่าแม่นางบ่พอใจบ่พวกลูกม้างเฮือนครัวออก กับม้างอันเฮือนบ่นอนหั้นแหละเฮาก็ยังข้องใจอยู่ตอนนี้หั้นนะ
อ๋อพอใจพอใจ เฮาบ่ว่าเฮาเมื่อยมาเฮาเมื่อ
เจ้าถามเราก่อนอยู่หรอว่าก่อนสิม้าง
บ่เฮือนครัว
ถามถาม
ถามอยู่หรอชุมเจ้าน่ะ
เฮา
ถามหั้นแหล้ว
นะถาม แล้วเจ้าก็ให้ให้ม้างหรอวะ
เอาทำอีเฮามั่งก่อน
บ่
เฮือนครัวนั่นเออ
ฟังเนาะตามอิฐ บ่แม่นเฮือนครัวตามอิฐคือตูบเราเราบอกว่าตูบบ่พามั่งก็ได้เราสิ
อ่าอ่า
เออ
จัดการเองเราสิเฮ็ดเองและเฮาอะย้านเราเมื่อย
เออข้อยสิเฮ็ดเอง
ชุมเจ้าน่ะอยากซอย
แม่น
อ่าอ่า
อยากเฮ็ดก่อน
แต่ จังได๋เราก็บอกว่าป้าไว้นั่นแหละเราสิเฮ็ดเองแต่ว่าเฮาก็ว่าเออเฮาก็บอกน้องพามีอย่าได้ให้เราเฮ็ดเองเฮาเฮ็ดทางนอกอย่างนั้น
แต่ซุมเฮาก็ย่าใดๆจากจากที่ว่าม้างค่ะ
มาเฮ็ดทางนอกแต่ว่า
เฮาก็เอาค้อนตีมาทับอลังกะสีออกเนาะ
อืมอืมอืม
แม่น
เฮาก็ได้
เจ้าก็
เรา
อ่า
เฮ็ดก่อนพวกลูก
เฮ็ดเองเราเฮ็ด
เออ
เลยเด้
เองหมด
เออ
หลังจากที่สุมาบอกว่าอยากมั่งแล้วเราบอกว่าไว้ก่อนแต่เราลงมือแบบว่า
โอเคโอเค ใช่อารมณ์บ่แบบบ่พอใจ
แบบบ่พอใจ
เออ
ว่าซี่ซะ
ปานใด
จนสังกะสีบาดมือว่าซั่นซะ
อื
ข่อยบ่แม่น
ม
นั่นแหละ
ว่าข่อยข่อยแนวนั้นนิสัยข่อยแนวนั้น
แม่นอยู่เฮาก็
อันนี้เฮาก็เข้าใจเพราะว่า
หนึ่งมานี่ข่อย
เข้าใจเจ้า
แบบนี้อะนะ
นี่ลายตาบ่แม่นเถียงเด้อข่อยลายตาข่อยขอพักก่อนข่อยว่าอันนี้นะบัดนี้มันนิ่งๆแน่หนึ่งมาข่อยก็ยังบ่ได้กินข้าวแล้วก็ข่อยกินแต่อันหมักไม้หมักตอกซะก่อนเพราะว่าเพิ่นอยู่ในหั้นข่อยต้องเอาให้เพิ่นออกไปก่อน
มันยังอยู่ในหัน
เฮาก็เข้าใจบ่บางทีถือไผถือมันหั้นนะเฮา
เอา
ก็เข้าก็เข้าใจกับเจ้าอธิบายให้ฟังนะมันยังที่ว่ามันอยู่ใน
ก็เข้าใจแล้ว อืม
อ้าว
ตูบเจ้า
อยู่ในตู้เพิ่นก็มันมีแล้วก็เลย
ของที่
งูบ่
บอกเพิ่นก่อน
เราถือแล้ว
งูบ่
เออ
มีของหักส้มหักษาเจ้าท่านซะอ่าอ่าอ่า
เออ แล้วตอนนั้นแล้ว
เจ้าอยากอยากเอาเพิ่นออกก่อน
เฮาเลยอยากเฮ็ดก่อนเฮาเลยอยากเฮ็ดก่อนแล้วก็ให้เออเออเออมันมาเว้าใส่หูข่อยเออเออ
ของรักษาน่ะบ่
แนวใดก็ แนวใดก็ขน้อยสิเอาออกเองบ่ให้คนอื่นเอาออกบ่บ่มาแล้วซะก่อนข่อยละเอาออก
บ่ที่จริงซุมเฮาก็บ่ได้แม่นสิเข้าไปมั่งในนั้นซุมเฮาสิเมียนทางข้างรถถีบอิหยังหั้นนะเอาคนมาไว้พี่
เออ เออ เออ
คือแบบว่ามัน
ยังครับ
ฮะ
บอกว่า
นี่แหละครับพี่น้องครับกาสีประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ตอนนั้นเราเฮ็ดเมียนนั่นนี่เราเห็นเราเมื่อยเนาะ
นะครับกับประมาณว่าที่ผมฟังในพี่น้องครับที่ผมฟังคลิปนะครับ
เฮาก็เลยว่าอย่าเราบ่ให้เฮามั่งเรา เอง คือแบบว่าเรา
กับประมาณว่า
ทั้งเมื่อยทั้งหอบทั้งแบบ
ยายนางนี่เพิ่นบ่พอใจเรื่องที่
อยากให้เฮามั่ง เฮาก็เลยแบบเราเฮ็ดแบบสีหน้าแบบบ่พอใจแล้วก็
เรื่องที่เพิ่น เรื่องที่ทีมงานนี่ทีมงานของไอ้
ใจเอาง่ายๆเฮาก็เลยบ่กล้าเฮ็ดต่อนะ
อ่า
แต่มันมันมีหลาย
เบาลี่นี่ม้างเฮือนนี่นะพี่น้องครับนะครับ
คือแบบว่าก็ขอบคุณคุณผู้ใหญ่กันแล้วก็อันนี้ก็ย้อนแต่ไผเรื่องตูบนั่นแหละ
นะครับที่ม้างเฮือนนี่ก็คือแบบว่าประมาณแบบว่า
เออข่อย
ยายนางนี่เพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากม้างเองหรือเปล่าประมาณนี้นะครับถ้าที่ผมฟังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพัก
ประมาณว่าเพิ่นอยากม้างเอง
ให้น้องคนว่าจบก่อน
นะครับ เพิ่นอยากม้างเองแล้วก็
โอเคหยุดก่อนแบบนึงเดี๋ยวให้
เพิ่นนี่สิแบบว่า
นี่
ว่าว่าว่า
สิครอบก่อนนะครับพี่น้องครับสิครอบแบบว่า
คลิปเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเข้ามาซอย
ประมาณว่าเราถือผีจังซี่นะครับพี่น้อง
อ่าอ่าอ่า
มีแต่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ครับถือผี
อ่า
ถือผีคือประมาณแบบว่า
ก็ย่างมามื้อนั้นก็
ฮีตคองเรานี่แบบว่า
ปกติน่ะบ่าวพามีนั่นถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปบ่าวพามีเนาะ
สิถือผีนะพี่น้องครับถือผีประมาณว่าการที่สิม้างเรือนม้างซานนี่แบบว่า
บ่าวพามีน่ะบ่เคยบอกให้แม่นางเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ว่าแม่เอ้ยเจ้านั่งพักผ่อนเด้อพวกลูกสิเฮ็ด
เราต้องครอบก่อนนะนะพี่น้องครับครอบก่อนแล้วก็ย้ายก่อนย้ายของก่อนซี้นะครับพี่น้องครับ
เพราะว่าเฮาน่ะหลายคน เพราะว่าที่ซุมเฮาเฮ็ดพี่น้อง
นะครับแต่ว่า
ให้ค่ น้ำมูกน้ำมันดำ
แต่ว่าทีมงานน่ะเพิ่นไปม้างก่อนนะพี่น้องครับ
สามแสน มาแล้วก็
ไปม้างก่อนแล้วก็
พากันเฮ็ดว่าเลยก็พากันเฮ็ดซอยปะนาง
เลยทำให้ ยายนางนี่แบบว่า
ก็พากันเฮ็ด
บ่พอใจนะครับบ่พอใจนะครับ
บ่พอมีก็ม้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะครับทีมงานให้
บอกแล้วแหละก็ถามหาลูกชายแล้วบ่เห็นลูกชายเลา
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็
ก็ม้างก็แน่เฮาม้างเฮือนเนาะมันก็อยาก
เพิ่นก็บ่พอใจเพิ่นก็บ่อยากขอบคุณ
ปึ้งปังปึ้งปังแล้วก่อนตีเนาะ
อิหยังน่ะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับก็เลยทำให้
เข้ามาก็ ม้างนั่นแหละพี่น้องไอ้ตู้
ก็เลยทำให้แบบว่า
ตูบเก่าแล้ว
แม่น
เอ่อ
ตีเนาะจักสิว่าจั่งใดแหละ
ทั้งตีทั้งค้อนแล้วเปี้ยงป้างเปี้ยงป้าง
มีเอฟซีหลายๆคนนะครับก็ได้
อ่า
ที่ว่ามันตกใส่คือห้องน้ำ
โจมตีก็ได้ว่ายายนาง
บ่กล้าขึ้น
นะครับสารพัดสารเพพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ก็
ว่าเสามันหัก
มันยังมันยังตกมันยังตก
แม่นแล้วบ่แม่
เลยว่ามื้อนี้นะครับบ่าวบ่าวลีเพิ่นก็เลยได้
มันเลยค้ำไปเลยนะ
รวมทีมงานมาเคลียร์ใจนะครับ
มันมันมันบ่งามสิบ่
แล้วก็
บ่บ่ได้ฮอด
อยากให้ยายนางนี่
มันบ่ฮอดดอก
มาขอโทษผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับแล้วก็
ทั้งขา คือห้องน้ำเลยสิแล้วมันลง
เอ่อ
คุมบ่ที่
เอฟ ซีทุกคนนะครับ ที่เพิ่นได้แบบว่าทำท่าทาง
อ่าอ่าอ่า เอาเอาเอาบัดนี้
กิริยามารยาทบ่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็ลม ลมใส่คือห้องน้ำ เนาะที่ว่าหลังคา
นะครับแต่ว่าเพิ่นก็
หัน
มันล่มล่มลงหา
ขอโทษทีมงานไปแต่ว่าทีมงานเพิ่นก็
ว่า หลังจาก หันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บ่อยากบ่อยากให้ขอโทษนะเพราะว่าเพิ่นก็
เราก็เมี้ยนไม้หยังต่างๆ นางแล้วก็ซี้บอกว่าตีกับน้องสาไม้แจนั่นแม่นบ่แม่
รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะพี่น้องเนาะนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานถ้าเป็นผมผมก็บ่อยากให้ขอโทษผมเดะครับ
แจนั่นแจนี่ แจนั่นแจนี่
เพราะผมก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
เลยถาม
ประมาณนั้นนะครับ
มื้อนั้นน่ะพี่น้อง
ก็ สิ่งที่อยากให้ขอโทษนะครับ
มีกระโป้พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ
คืออย่างที่ทีมงานเพิ่นว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ
อัน แม่กับน้องธงก็จับกระโป้ไปทิ้ง
อยากให้โทษขอโทษก็คืออยากให้ขอโทษผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะครับ
ไปปล่อย นี่หลังจากยายนางหัดลงไปจับเอา
ตุ๊กแก
เพราะว่าเพิ่นเป็นคน
แกมาก็มานั่งอยู่นี่
เป็นผู้ช่วยเหลือเรานะ
นั่งอยู่กะ
นะครับ ก็อยากให้
กัดมือซ้ำ
กัดมือเพิ่น
ขอโทษเพิ่นนะครับ
มือเจ้านี้
นะครับ ที่ว่า
ทำที่แล้วซัว
ทีมงานเพิ่นเว้านะเนาะก็ก็แม่นก็แม่นความ
เขาผ่านไปซะก่อน แล้วเฮาบ่อยากให้เพิ่นมา
ก็แม่นความทีมงานเพิ่นเดะนะครับก็
เฮาอยากให้กระโปรงมันออกจากเฮาซะก่อนแล้วกับหนึ่งมา
เราก็ขอโทษผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นดีกว่านะครับ เพราะว่าเพิ่น
จังหน่อยมันไปจอด
เพิ่นมีน้ำเพิ่นมีน้ำใจช่วยเหลือจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ
รำคาญไผ รำคาญข่อย
เพิ่นตั้งใจสิ
งูใหญ่
สร้างบุญ
งูสิง
เอ๊ย สร้างบ้านให้เราจั่งซี้นะครับพี่น้องคืออย่างทีมงานนี่นะครับ
เขาสิมา เจ้าจังมากนำลัง
คือทีมงานสายบุญเนี่ยเพิ่นก็ทุ่มเทแรงเดะพี่น้องครับ
บัดนี้มันไปทางป่าแล้วข้อยก็เลยยา
ทุ่มเทบ่ว่าสิเป็นกลางคืนกลางวันก็ยัง
แล้วข้อยก็ย้านแนวมันเครื่องต่อ
ก็ยังมาเฮ็ดให้จั่งซี้นะครับ ยกตัวอย่างคือแบบว่า
เออ
บ่าวเตียงนะพี่น้องเอ้ยนะครับ คืออย่างบ่าวเตียงนี่
เรียบร้อยแล้ว
คือหลายหลายเขตเนี่ย
ยายขอบคุญขอบคุณแต่ว่า
บ่าวเตียงบ่าวเล่บ่าวลี่นี่เพิ่นก็ทุ่มเทแรงเดะพี่น้องครับ
เรื่อง
ทุ่มเทช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ที่ตกทุกข์ได้ยากอีหลีอีหลอเดะพี่น้องครับ
และและและมื้อนั้นเนาะหลังจากว่าม้างแล้วเนาะอ้ายเนาะ
นะครับช่วยเหลืออย่างแบบเต็มที่เลยพี่น้องครับ
แล้วพี่น้อง ม้างแล้วก็ได้ตูบมื้อนั้นมันก็ร้อนแดดพี่น้อง
นะครับ บ่ว่าสิเป็นกลางคืนกลางวันนะครับ
ร้อนแดดแล้วมานั่งกินน้ำเป๊ปซี่มื้อนั้นมีแม่เลี้ยง
ย้านแต่บ่มีเรือนอยู่ย้านแต่
เทนเนสซีเป๊ปซี่ก็หลายขวดเนาะล่ะเนาะ
ผู้อื่นบ่มีเรือนอยู่นะพี่น้องครับ
สาม
นะครับ ม้างให้เฮ็ดให้จนแล้วนะครับช่วงนี้แฮ่งช่วง
มีกินแล้วก็ยกกินเองลาวแม่นบ่แม่เนาะ
ฤดูฝนพี่น้องเอ้ยนะครับ
เจ้าก็เมี้ยนจนที่ว่า
บ่าวเตียงบ่าวลี่เพิ่นก็หรือว่าทีมงานหลายๆคนนะพี่น้องบ่าวยาวเพิ่นก็โอ้แบบ
พี่น้อง ก็ เว้า ในแบบของลาว
ทุ่มเทแรงพี่น้องเอ้ยนะครับ
พี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือแบบว่าอยากให้
แล้วบัดนี้นั่น
เอ่อผู้ที่
เลาก็
ข้อยบ่ได้
ผู้ที่ผู้ที่ได้รับช่วยเหลือนะพี่น้องครับ
อิหยังต่างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวมีก็ถามแบบพอใจบ่ที่ว่าพวกลูกม้างเรือนซอย
ก็อยากให้แบบว่าโอ้ย บ่อยากให้ลืมบุญคุณเพิ่นเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ผู้ที่ช่วยเหลือเรานะพี่น้องครับนะครับ
พอใจบ่
ยกตัวอย่างคือผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนั่นนะ
ต่างๆก็ เพิ่นก็เว้าคือในคลิปนั่นแหละพี่น้อง
ผู้ที่ช่วยเหลือเราแล้วก็
แต่เราก็บ่รู้ว่าเหตุผลหยังเนาะที่ว่า
บ่าวเตียงบ่าวลี่จั่งซี้นะครับ
เราก็ถามอยู่ได้ก่อนที่จะม้างแม่นบ่แม่
แล้วก็ทีมงานหลายหลายคนนะครับที่ไปช่วยเหลือนะครับ
ว่าแม่น่ะพอใจแล้วบ่ที่ว่าพวกลูกสิม้
ก็อยากให้แบบว่า คือแบบว่าอยากให้
สาเหตุม้างเนี่ยบ่แม่นบ่พอมีสิม้างซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยากให้แบบว่าคือหลายๆเคสนะพี่น้องครับเมื่อคือหลายๆเคสน่ะ
แต่ว่า เฮ็ด ประเทศพี่น้องเอ้ย
เพิ่นช่วยเหลือไปแล้วเพิ่นเฮ็ดเรือนให้แล้ว
น้ำ
แล้วก็
เป็นเป็นอ่ะบ่อนบ่อนที่เฮาเข้าห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเป็นกระห้องน้ำเลย
จนได้จนมีแล้วก็ ลืมบุญคุณเพิ่นจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็การเว้าการจาก็เปลี่ยนไปจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็มันก็ทำให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากหลายๆท่านนะครับ เสียโอกาสไปนะพี่น้องครับ คือแบบว่าเสียโอกาสอิหยังรู้บ่พี่น้องครับ เสียโอกาสแบบว่าทำให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่บ่อยากช่วยเหลือจั่งซี้นะครับ เพราะว่าถ้าช่วยเหลือไปแล้วก็สิเป็นแบบว่าคือหลายๆเคสนะพี่น้องครับ เวลาช่วยเหลือไปแล้วก็มีผิดเถียงกันนำจั่งซี้นะ ทะเลาะกันนำ บางเทื่อก็ผัวเมียทะเลาะกันเรื่องที่ดินเรื่องเงินเรื่องทองจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าย้านแบบว่าทำให้ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่เอือมระอา เอือมระอาคือแบบว่าบ่อยากช่วยเหลือจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับ คือจั่งซี้แหละนะครับ ทีมงานเพิ่นก็ตั้งใจเต็มใจช่วยเหลือม้างเรือนม้างซานให้ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบ คือแบบว่าบ่พอใจจั่งซี้นะครับพี่น้อง บ่พอใจแบบว่า มาม้างเรือนจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็เข้าใจอยู่เดะว่าเป็นฮีตเป็นคองเพิ่นนะครับ เพิ่นก็อยากทำพิธีให้มันแล้วก่อนจั่งซี้นะครับ แต่ว่าคือหนึ่งนะครับก็ต้องแบบว่าก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ คุยกันก่อนว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ก่อนนะครับ มันมันมันจั่งสิถูกต้องกันนะครับพี่น้องครับ ผมก็เว้าอาจก็สิบ่เข้าใจปานใดพี่น้องครับนะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งคลิปนะครับ อยู่ในช่องเบาหลีนะครับ นะครับ อยู่ในช่องเบาหลีนะครับ คลิปเต็มนะครับพี่น้องครับ คลิปเต็มอยู่ในช่องเบาหลีนะครับ ฝากพี่น้องเขาไปเบิ่งในช่องเบาหลีนะครับ พี่น้องครับ คลิปเต็มเลยนะครับ พี่น้องสิได้รู้เรื่องนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตเอามาบางส่วนนะครับ เอามา reaction ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนะครับ นะครับก็อยากฝากนะครับพี่น้องครับ ขอฝากเรื่องหนึ่งนะครับ ขอฝากเรื่องที่ ที่ที่แบบว่า ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือแล้วเนาะนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือแล้วแล้วก็อ่าทีมงานสายบุญทุกคนนะครับ ไปช่วยเหลือแล้วนะครับ นะครับ ก็อยากให้ผู้ที่ได้รับช่วยเหลือนะนะครับก็อย่าอย่าลืมบุญคุณเพิ่นนะครับ อย่าลืมบุญคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็อย่าลืมบุญคุณสายบุญทุกคนที่เขาไปช่วยเหลือนะครับ อันนี้เราต้องยกมือท่วมหัวไว้นะครับ ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นไว้นะครับ ที่เพิ่นช่วยเหลือเรานะครับเราต้องรักษารักษาแบบอันดีงามไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันสิกลายเป็นว่าเสียโอกาสผู้ที่บ่ได้ช่วยเหลือนะครับ มันทำให้ผู้ที่แบบ ผู้ที่อยากช่วยเหลือหั้นแบบว่ามัน มัน มัน มันเสียความรู้สึกนะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากให้แบบว่ารักษาน้ำใจเพิ่นไว้ แล้วก็สมดังที่เพิ่นแบบว่าอยากช่วยเหลือเรานะครับ แล้วก็อยากให้เพิ่นนี่แบบปลื้มสิ่งที่เพิ่นช่วยนะ เข้าใจบ่พี่น้องครับ ผมก็เว้า เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดครับพี่น้องครับนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแหน่เด้อครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อนะครับผมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ